ฟังด่วนระวังเกาหลีการละครทีมชาติไทยอย่าตายใจ อิชิอิไม่สนขอโฟกัสผลงานในสนามอย่างเดียวมาดามแป้งโคตรสุดพาบอลไทยเดินหน้าจริงๆราชมังโคตรพร้อมและสวยงามมากเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่จะลงสนามลงเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่จะพบกับเกาหลีใต้ที่ราชมังนะครับในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้เวลา หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญสุดๆของทีมชาติไทยนะครับอย่างที่ทราบเกมแรกเนี่ยเราบุกไปเสมอถึงโซลเวิลด์คัพสเตเดียมมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ทัพช้างศึกเนี่ยมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียมากขึ้นนะครับและได้รับความมั่นใจจากเกมนั้นมาเต็มๆนะครับทำให้นักเตะตอนนี้มีความกระหายที่อยากจะสร้างผลงานที่ดีในเกมที่เล่นในบ้านที่ราชมังเจอกับเกาหลีใต้นะครับอย่างน้อยหนึ่งคะแนนอย่างมากที่สุดอยากได้สามคะแนนเลยประมาณนี้ครับแต่ก็เป็นงานที่ยากอยู่แต่ผมจะบอกให้นะครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้สื่อเกาหลีใต้เนี่ยให้ความสนใจวงการฟุตบอลไทยอย่างมากครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเกาหลีใต้ต่างนำไปเล่นข่าวมากๆอย่างยกตัวอย่างเรื่องแรกคือเรื่องของเจ้าเท่ที่ได้คุยคอมเมนต์กับแฟนบอลพร้อมกับแซวตอนที่อาได้ได้พูดคุยกับซอนฮึงมินว่าอยากเข้าไปกอดอะไรแบบนี้สื่อเกาหลีใต้ก็เอาไปเล่นข่าวแล้วก็บอกว่าโหเจ้าเท่เจริญศักดิ์เนี่ยเป็นนักเตะที่ชื่นชอบในซอนฮึงมินและน่าเอ็นดูอย่างมากนี่นอกจากนี้นะครับสื่อเกาหลีใต้นะพี่จำสเตฟานได้ไหมพี่สเตฟานแอนตี้เฮโร่เนี่ยที่เขาออกมาเปิดเผยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยสามารถล้มเกาหลีใต้ได้เนี่ยเขาจะให้พนักงานในบริษัทแอนตี้ฮีโร่เนี่ยหยุดพักเป็นเวลาเจ็ดวันด้วยกันคืออย่างที่บอกว่าพี่ฟานกับเกาหลีใต้เนี่ยเขาเป็นเส้นขนานกันเพราะเขาเคยโดนเกาหลีใต้เล่นงานมาในเหตุการณ์ฟุตบอลโลก สองพันสอง ที่อิตาลีบ้านเกิดของคุณพ่อพี่สเตฟานเนี่ยถูกเกาหลีเขี่ยตกรอบก็เลยจำฝังใจก็เลยไม่ค่อยชอบเกาหลีเท่าไหร่พี่ฟานออกมาพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยสื่อเกาหลีใต้อย่างโชซุนนะครับก็เอาพี่ฟานสเตฟานเนี่ยไปตีบทความว่าถ้าเกิดทีมชาติไทยชนะเกาหลีใต้ได้บริษัทของยูทูบเบอร์ดังของประเทศไทยจะให้หยุดงานเจ็ดวัน เห็นไหมว่าสื่อเกาหลีเนี่ยให้ความสนใจวงการฟุตบอลไทยอย่างมากนะไม่ใช่แค่เรื่องทีมชาติไทยนะครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าใครสังเกตไหมว่าตอนนี้สื่อเกาหลี เขาเล่นข่าวเยอะมากเกี่ยวกับอุปสรรคที่เขาต้องเจอในการมาเยือนทีมชาติไทย เล่นข่าวแบบแปลกๆอ่ะคือปกติทีมระดับโลกทีมระดับท็อปเอเชียอย่างเกาหลีใต้อย่างญี่ปุ่นอย่างซาอุดเขาจะไม่ค่อยตีข่าวอะไรแบบนี้เพราะพวกเขาศักยภาพเหนือกว่าคู่ต่อสู้อย่างมากแต่กับการเกาหลีตอนนี้ตีข่าวเยอะมากเกี่ยวกับก่อนเกมที่จะเจอกับไทยอุปสรรคต่างๆทั้งเรื่องของอ่าเรื่องอากาศร้อนที่โหอยู่ไทยเนี่ยร้อนมากนักเตะเกาหลีเนี่ยเจอแดดเมืองไทยแทบจะวิ่งกันไม่ค่อยออกรวมไปถึงเรื่องของรถติดอาจจะทำให้นักเตะเกาหลีเนี่ยแบบ แบบจิตใจแบบเซ็งอะรถมันติดอะไรประมาณนี้นะครับล่าสุดเนี่ยสื่อเกาหลียังออกมาตีข่าวเหมือนกันคราวนี้เป็นโอเซนนะครับออกมาตีข่าวเป็นห่วงเรื่องของสภาพสนามราชมังคลากีฬาสถานถ้าเกิดมีฝนตกลงมาอีกทีเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อเกาหลีใต้มากๆเพราะเกาหลีเนี่ยเขาเป็นทีมที่เล่น ด้วยบอลกับพื้นต่อบอลเลี้ยงบอลต่างๆถ้าฝนตกลงมาเนี่ยอาจจะทำให้เกาหลีเล่นยากอะไรประมาณนี้เลยนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์ที่ราชมังในศึกฟุตบอลอุ่นเครื่องที่สเปอร์เจอกับเลสเตอร์ตอนนั้นซนฮึงมินก็มาแต่ไม่สามารถลงอุ่นเครื่องได้เพราะสนามราชมังไม่พร้อมครับคุณผู้ชมเออเกาหลีเป็นห่วงหลายเรื่องมากและตีข่าวแบบแบบเขาแบบโอ้โหเจออุปสรรคเยอะมากนะอย่าไปหลงกลนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเชื่อเหอะว่าในเกมเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ขุดบ่อล่อปลาเพราะเขารู้ว่าเราอ่ะกำลังมั่นใจกำลังโหดเลยมา ผมว่าเกาหลีอ่ะ จะเชิญให้เราบุก และเขารอจังหวะในการโต้กลับมีสิทธิ์เพราะทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยเขาจะมีอะไรแบบนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องระวังอย่าเพิ่งไปตายใจว่าโหเกาหลีร้อนวิ่งไม่ออกเกาหลีความมั่นใจหาย วันนี้มา drop แน่นอนเป็นรองแน่ๆอย่าคิดอย่างนั้น ให้คิดว่ายังไงเกาหลีก็คือเกาหลียังคงเป็นทีมอันตรายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทีมชาติไทยอยากจะได้แต้มหนึ่งแต้มหรือถ้าเกิดชนะ เราก็ต้องโฟกัสที่ตัวเราเองโฟกัสเล่นในแบบฉบับไม่ต้องสนเรื่องอื่นครับคุณผู้ชมซึ่งผมก็ได้รับรายงานมาว่าอิชิอิ ให้นักเตะโฟกัสในสนามโฟกัสในการเล่นของตัวเองโฟกัสในการฝึกซ้อมโฟกัสในข้อมูลที่เขาไปเอามาให้นักเตะว่าต้องเล่นแบบไหนอะไรยังไงและเขาพยายามให้นักเตะเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจกับโลกโซเชียลมากสนใจกับข่าวของเกาหลีใต้มากดีมากอิชิรู้อยู่แล้วว่า ทุกเรื่องมันสำคัญหมดเขาจึงละเอียดไม่อยากให้ความลับมันรั่วไหลออกมาอยากให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นความลับหมดและไปเจอกันในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าดีเลยการที่มีโค้ชเป็นอิชิอิเขารู้อยู่แล้วว่า คู่ต่อสู้จะมีไม้อะไรมาบ้างก็ต้องระวังเป็นอย่างดีนะครับก็เดี๋ยวรอดูแต่ที่แน่เนี่ยเอาข่าวเกาหลีลองไปดูในสื่อเกาหลีเขาเล่นข่าวทีมชาติไทยเยอะมากนะอย่างที่บอกว่ากระแสมันดีนะคุณผู้ชมและอย่างที่บอกเลยว่าเกาหลีเขาก็แบบอารมณ์แบบมาแบบตัวเล็กอะแบบโหมาตัวเล็กแต่เชื่อเถอะพอไปลงเล่นจริงๆเนี่ยเขาก็จะพร้อมบุกใส่เพราะมีรายงานอีคังอินกับซองฮึนมินจะลงพร้อมกันด้วยแต่อิชิอิและนักเตะไทยก็พร้อมที่จะรับมือตรงจุดนั้นแล้วนะครับก็ไม่ต้องสนใจอะไรเขามากเรามีข้อมูลสเกลเข้ามาและเราก็โฟกัสที่ตัวเอง เล่นในแบบฉบับที่เราถนัดเล่นแบบรัดกุมมีโอกาสค่อยทำแล้วบวกกับเสียงเชียร์จากแฟนบอลเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นแรงกระตุ้นที่ดีให้ทีมชาติไทยเซอร์ไพรส์ลุ้นที่จะเก็บแต้มจากเกาหลีได้อีกหนึ่งเกมคือถ้าเสมอเกมนี้ได้มันก็โคตรจะ perfect แล้วครับคุณผู้ชม บอกเลยโคตร perfect แล้วชนะยากแต่ถ้าเสมอมีโอกาสเป็นไปได้แล้วผมเชื่อว่าเล่นในบ้าน ทีมชาติไทยทุกคนไม่ยอมแล้วเพราะบทสัมภาษณ์นักเตะไทยทุกคนเนี่ย ประกาศชัดเจนเลยว่าสู้สุดใจแน่นอนมาแน่นะครับรอดูแล้วก็ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมผมมีความเคลื่อนไหวในการจัดการก่อนเกมที่ไทยเจอเกาหลีใต้บอกเลยว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ใครไปสนามเนี่ยคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆของฟุตบอลไทยจริงๆไม่ว่าจะเป็นมาดามแป้งที่จับมือกับกกทแล้วก็แพนบีนะครับที่เรียกได้ว่าตั้งจอยักษ์ให้แฟนบอลดูหน้าสนามเพื่อซึมซับบรรยากาศใครเข้าสนามไม่ได้ก็ดูหน้าสนามได้มันแน่นอนนะครับรวมไปถึงสภาพสนามราชมังคุณผู้ชมเห็นรอบๆข้างๆไหมล่าสุดเพจพันตาออกมาเปิดเผยว่าเดี๋ยวไอ้รอบข้างๆที่เป็นลู่วิ่งเนี่ยเขาจะปูหญ้าเทียมเพิ่มด้วยมันจะทำให้แบบเป็นสีเขียวแล้วก็เป็นดูสเตเดียมฟุตบอลที่ใกล้ชิดมากขึ้นราชมังสวยจริงครับตอนนี้พร้อมใช้นัดเจอเกาหลีใต้แล้วนอกจากนี้ครับเรื่องของห้องน้ำกกทก็ไปปรับปรุงที่ราชมังให้สะอาดขึ้นด้วยและหนึ่งสิ่งที่ผมชื่นชอบในวันนี้เลยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกให้แฟนบอลแบบจัดเต็มครับคุณผู้ชมคือฟุตบอลไทยในช่วงที่ผ่านมากว่าจะเข้าสนามได้เนี่ยมันต้องใช้เวลาเพราะเปิดทางเข้าทางเดียวบอลเตะไปแล้วแฟนบอลบางคนยังเข้าสนามไม่ได้เลยแต่เกมนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะมาดามแป้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลสั่งทุกฝ่ายให้ช่วยกันอำนวยความสะดวกแฟนบอลให้เต็มที่ที่สุดก็เปิดให้เข้าสนามราชมัง ไวขึ้นก็คือจะเข้าได้ตั้งแต่ช่วงเวลาสี่โมงครึ่งด้วยกันครับคุณผู้ชมประตูเปิดตั้งแต่สี่โมงครึ่งมีทางเข้าสองทางทั้งทางเข้าที่หนึ่งสำหรับโซน N กับ W แล้วก็ทางเข้าที่สองสำหรับโซน E กับโซน S มันก็จะทำให้แฟนบอลน่ะได้เข้าไวขึ้น นอกจากนี้นะครับเขายังเปิดประตูให้เดินทางเข้ามาสู่ในสนามราชมังได้หลายช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นประตูหนึ่งที่ติดถนนรามคำแหงประตูสองตรงข้าม เอฟ บี ที ประตูสามตรงข้ามแมคโครนะครับจะทำให้คนสามารถเข้ามาได้ง่ายขึ้นแล้วก็ กิจกรรมต่างๆมีบูธหน้าสนามให้คุณผู้ชมได้มาร่วมสนุกแบบจัดเต็มมากๆเลยซึ่งผมก็จะไปร่วมงานด้วยอยู่ที่บูธ B-Quik นะครับก็อย่าลืมติดตามแล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็จะมี มีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องนี้เลยนะครับเพื่อคอยอำนวยความสะดวกทั้งการจราจรแล้วก็ช่วยแฟนบอลต่างๆคือเข้าสนามได้ก่อนเกมสามชั่วโมงเป็นอะไรที่ดีมากนะครับและหน้าสนามก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นไอ้เกมที่ไทยเจอเกาหลีใต้ที่ราชมังเนี่ยผมบอกเลยจะเป็นเกมที่ที่สนุกอะแล้วก็ การจัดการเราจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีมาดามแป้งนี่โอ้โหของจริงครับตั้งใจทำงานจริงๆหวังว่าผลการแข่งขัน จะเข้าทางไทยด้วยนะยิ่งถ้าเกิดทีมชาติไทยสามารถเสมอเกาหลีหรือได้แต้มจากเกาหลีอีกหนึ่งเกมเนี่ยกระแสฟุตบอลไทยจะพีคขึ้นไปอีกแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูใครมีบัตรไปกันเยอะๆนะครับที่ราชมังไปกันให้เต็มความจุ ไปกันได้ตั้งแต่สี่โมงอ่ะเออบรรยากาศดีแน่นอนแล้วก็ใครไม่มีบัตรดูจอยักษ์ที่ราชมังได้หรือดูที่บ้านผ่านทางถ่ายทอดสดไทยรัฐทีวีก็กดติดตามรับชมกันได้นะครับก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ฝากช่วยกันติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าคอมเมนต์เข้ามากันได้แบบจัดเต็มสวัสดีครับ